เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวยนะ กะมาลงให้เช่นเดิมครับเช่นเคย กับคนเดิมๆหน้าตาเดิมๆแมนบ่ครับผมนะ เป็นยังไงกันบ้างมื้อนี้ พอได้ในบ่ครับผม พอได้กันในบ่เขาบ้างรุดบ้างนะครับผมเนาะ เข้าแล้วก็หยุดครับบ่ต้องไปเล่นหลายหวยหลายน้อยเนาะ ถ้าเข้าแล้วก็พ่อก็หยุดเป็นเพียงแนวทางให้ครับ แนวทางอีกทางช่องทางหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจมักก็จัดไป นะครับผมนะ กะโอเคบอสำหรับวันนี้ก็โอเคอยู่เนาะสำหรับเข้าถ้าผู้ใดตามกะ ถ้าฮานอยเฮาลงไว้3ฮานอยได้ครับพิเศษปกติ VIP ถ้าไม่เข้าเราก็ตามถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอเอาไว้ก่อนเนาะ ถ้าผู้ใดตามไปฮานอยปกติกะโอเคครับเข้าบนล่างนะ เข้าบนล่างสายลูด สายลูดเข้าสายบสายเจาะกะเข้าบนล่างครับผม เป็นเพียงแนวทางให้เช่นเดิมเช่นเคย ก็โอเคอยู่เนาะสำหรับ มือใดมันเข่าเฮาก็มีความสุขแล้วครับ มือใดมันเข่าก็มีความสุข อยากให้ท่านทุกท่านมีความสุขไปด้วยกันตลอดตลอดเนาะแต่ถ้าเกิด จะให้เขาทุกวันมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับผมเนาะนอกจากว่าเฮาจะฟื้นเร็วบ่เนาะ หลุดลงมันก็ฟื้นเร็วบ่เท่านั้นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างมา อยู่กับตัวเลขนะครับแนวทางเนาะ มาครับมาฟังผลกันสักหน่อยครับผมนะ ฟังผลฮานอยครับฮานอยวันพิเศษวันนี้ออก8 9 4ล่างออก32ครับหลุดไปเลยครับผมหลุด ไปเลยไม่เจอกันเลยเนาะ ส่วน ฮานอยปกติออก 985 เข้าครับ เข้า58อยู่ครับ ล่างออก75เข้าครับ เข้าตัวเด็ก เข้า75เนาะเข้า ตรง75ก็เข้าแล้วก็หยุดเอาไว้ก่อนนะครับผมนะ เข้าบนล่างฮานอยปกติส่วน VIP ออก254ล่างออก32ครับโอเคครับไม่เจอกันเลยเนาะ มาครับผม ฮานอยครับต่อกันเลยครับผมมักกระจัดบ่มักอะเบิ่งเป็นแนวทางไปครับผม คงไม่มีใครทำให้เข้าได้ทุกวันเนาะเราต้องเปิดใจด้วยนะครับมา ฮานอยพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ ฮานอยพรุ่งนี้วันเสาร์ครับวันเสาร์ที่26มิถุนายน สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่3ครับ ลูด3วิ่ง3ตัวเน้นครับตัวแดง30 36เน้น30 36 3จับคู่ครับ37 39จับคู่37 39ทวนครับ30 36 37 39ลูด3วิ่ง3ฟันธงไปที่3เนาะถ้าเกิดสายลูดก็ ตัวเดียววัดใจกันไปเนาะเขาลูดกับลูดประมาณนี้เนาะครับผมนะ ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาสายเจาะหรือว่าสายลูดก็จัดไปแล้วแต่ดวงของท่านผู้ชมเลยนะครับผม เหมือนกันกับล่าหุ้นเราเลยให้เลือกเอาครับว่ามักแบบไหนเนาะจัดไปแล้วแต่ดวงท่านผู้ชมล้วนครับ ถูกกระทั่งช่องก็อย่าลืมไปทำบุญทำทานน้ำด้วยครับนะมาต่อกันเลยครับผม ตัวเด่นครับ3กับ6ตัวเด่น3กับ0 0จับคู่ครับ06 07 09ครับ ไม่หยังแมวมันละเมอ ทวนอีกครั้งครับ06 07 09ครับ โอเคบอ เราขาดศูนย์ไม่ได้ นะ อย่างเนาะบาทนี้มา ไปต่อกันเลยครับกับตัวกันครับ ตัวกัน 67 69 79ครับ ทวนอีกครั้งครับ ตัวกันครับผม 67 69 79ครับ โอ้โห บอกไปบอกมาตามมันก็สิหลับ นะ บ่แม่นขอทานแล้วบ่ต้องการเสียใจกระตุ้นให้ตัวเองไม่หลับมาครับผม กะ3ตัวก็ยังไม่ เข้าให้สักทีนะแล้วก็เมื่อไหร่จะเป็นวันของเราสักทีเนาะกับเลข3ตัวของเรา มาต่อครับผมจับ3ตัว630 330 430 336 3ตัวครับผมนะ ทวนอีกสักครั้งหนึ่งครับกับเลข3ตัวเนาะ630 330 430 336โอเคครับผม เป็นเพียงแนวทางนะครับผมนะ เป็นเพียงแนวทางกับฮานอยกับช่อง Tomนิต พารวยแล้วขอให้มีความสุขขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมที่มีให้กัน ก็อย่าลืมถ้าผู้ใดทำบุญทำทานก็อย่าลืมทำบุญทำทานเผื่อกันด้วยนะครับผมนะส่งแต่อย่างน้อยท่านผู้ชมเฮ็ดบุญท่านผู้ชมก็ได้เองได้กับตัวเองแล้วครับผมนะสำหรับมื้อนี้ก็จากลากันไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยครับ